Let's go เต็ม เต็มครับที่นี่เต็ม ถ้าหาที่กางเต็นท์ไม่ได้ก็วัด โรงเรียน ตามนั้น ไปครับเพื่อนเดินทางต่อครับ วันที่สอง ของเราครับ เดี๋ยวพาเที่ยว เดี๋ยวผมจะไปตั้งหลักตรง ตลาดทองผาภูมิก่อนแล้วกันนะ แล้วค่อยว่ากันอีกทีว่าจะขึ้นสังขะหรือว่าจะขึ้นทองผาภูมินะครับ เดินทางต่อ let's go เดี๋ยวให้รถ โรบินเติมมานะครับเพื่อนๆ เซเว่นตอนนี้ เซเว่นยังเข้าไม่ได้อะ เซเว่นเขาเคลียร์พื้นที่อยู่อะเขาฉีดยาฆ่าเชื้อโรค บ้านแม่บ้านเดินทางต่อครับ ไปไหนต่อแม่บ้าน ไม่รู้ <laughs> No plan ครับ โอ้พลอความเร็วอยู่ข้างนอกครับ นี่ครับมีพลอความเร็วข้างนอกครับ Let's go เดินทางไปกับเดี๋ยวพาเที่ยวครับตอนนี้ อยู่ก่อนถึงน้ำตกไทรโยคน้อยครับ ด่านตรวจครับ ก็เป็นด่านตรวจครับ ระหว่างทางขึ้นทองผาภูมิแล้วก็สังขบุรีครับ นี่ครับเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยครับ เต็ม เต็มครับที่นี่เต็มไอ้นะ River Square Camp อะไรไม่รู้เต็มครับ ไป หาที่ใหม่ แค่แบบ no plan ครับ ไอ้ no plan เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่มีที่นอนมึงได้นอนวัดเนี่ย <laughs> ไปต่อเดินทาง let's go ก็คือวันที่สองของเราเนี่ย ผมบอกให้เลยว่า ไม่มีแผนจริงๆครับ ว่าจะไปนอนที่ไหน ยังไม่รู้นะครับ ว่าจะไปนอนที่ไหนครับคืนที่สองก็คือเดี๋ยวผมจะขี่ เลาะหาไปเรื่อยๆครับวันที่สองว่าเราจะไปกางที่ไหนครับ เดี๋ยวดูครับ ตอนนี้ <laughs> ผมแวะหลายที่แล้ว เต็มครับ เต็มคนเที่ยวเยอะมากครับตอนนี้ครับ ลานกางเต็นท์ตอนนี้เต็มเลยครับ เมื่อกี้ก็เต็มครับ มีว่างอยู่แค่หลังเดียวแต่ตอนนี้ ที่ผมมาผมมาอยู่สองหลังไม่พอกลางครับ เดี๋ยวไปต่อข้างหน้าครับ ไปหาต่อครับ ไป ออกตามหาที่กางเต็นท์อยู่ครับ ตอนนี้ ตอนนี้ตามป้ายมานะอะไรนะบ้านไร่อิงทาน เข้ามาโดยที่ไม่รู้ด้วยว่าเขามีที่กางเต็นท์หรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ฝั่งตรงข้ามผมเนี่ยจะเป็นลิ่นถิน ลิ่นถินอีกที่หนึ่งแต่ว่าทางก็ ทรหดอยู่แต่ว่าสวยครับ เดี๋ยวผมดูบ้านไร่อิงทานก่อน ว่าที่นี่มีให้กางเต็นท์หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าผมเข้ามาถูกทางหรือเปล่าด้วยผมมาตามป้าย เรียบร้อยครับ เป็นไง บ้านไร่ริมทาน กะว่ารีสอร์ทแน่นอน ใช่ไหมสวนปาล์ม โอ้โห เอาไงต่อดี ตอนนี้ก็อยู่ตรง สะพานลิ่นถิ่นทองผาภูมิครับ เข้ามาข้างใน เห็นป้ายบ้านไร่อิงทานกะว่าไปที่กางเต็นท์แน่นอนครับเพื่อนๆ ที่ไหนได้สวนปาล์ม ไปเอาอย่างนี้ไปตั้งหลักที่ตลาดทองผาภูมิ ไปซื้อของกันดีกว่า ถ้าหาที่กางเต็นท์ไม่ได้ก็วัด โรงเรียน ตามนั้น โอเค เดินทางต่อ ไปครับ
อืมอร่อยอร่อยจัด
ร้านก่อนตอนนี้อยู่
<laughs>
ที่ร้าน ดูคาติม เป็นร้านไอติมชื่อดังในตลาดทองผาภูมิอีกหนึ่งร้านครับ ยังกินไอติมสบายใจคือตอนนี้ พูดตรง ยังไม่ได้ที่กางเต็นท์เลย ไปแบบ no plan ครับวันที่สอง ได้แต่มุ่งหน้ามาทองผาภูมิ แวะไปเมื่อกี้ไอ้นะ ที่แรก River Camp View
เต็ม
เต็มครับ ผ่านไปตรงลิ่นถิน ลิ่นถินเนี่ยส่วนตัวเคยมาแล้ว แต่ว่าลองเลี้ยวเข้าไปทางสะพานลิ่นถิน แม่งเห็นป้ายเขียนว่า ไร่อิงทาน โอ้โห แม่งต้องเป็นที่กางเต็นท์หรือเป็นรีสอร์ทติดริมน้ำแน่นอน ไปถึงปุ๊บ สวนปาล์ม สวนปาล์ม
บันเทิง บันเทิง
แล้วก็เมื่อกี้ ผ่านเนินสวรรค์มา จะไปเนินสวรรค์คนเพียบเนินสวรรค์สุดท้ายเดี๋ยวมาตั้งหลักที่ ตลาดทองผาภูมิก่อนกินไอติมดูไอติมก่อน กินให้ชื่นใจก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไป ดูที่กางเต็นท์เดี๋ยวผมจะลงไปนู่นกันครับ ลงไปตรง สวนรอเก้าเฉลิมพระเกียรติไม่รู้ว่ามีคนกางเต็นท์เยอะหรือน้อยนะ แต่ถ้ามันมีเยอะอย่าไปที่เขื่อนกัน ไปเจอที่เขื่อนอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นไปตรงเขื่อนวชิราลงกรณ์ที่กางเต็นท์น่าเยอะอยู่ โอเค เดี๋ยวขอตัวกินก่อนครับ เดินทางต่อครับเดี๋ยวผมจะไปตรงเขื่อนวชิราลงกรณ์นะ เพราะแถวนั้นมีที่กางเต็นท์เยอะครับเขื่อนวชิราลงกรณ์ วนหาอยู่หลายที่เลยสุดท้ายมาจบที่เขื่อนวชิราลงกรณ์ครับ วันที่สองแบบ no plan โอ้โหตามหาที่กางเต็นท์โคตรยากเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูครับที่พักของเราในคืนที่สองครับ อ่าครับ เดี๋ยวผมจะดูนี่ก่อนนะครับ ที่ซอยบ้านท่าแพครับ นี่อ่ะผมเจอแล้วอยู่กลางเต็นท์ แพ บ้านตาเกิด โอ้โหดูคน เพียบ เดี๋ยวผมจะเดินติดต่อก่อนถามกันนะ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้ที่กางเต็นท์ของเราด้วยครับ ดูที่กางเต็นท์ของเราวันนี้ครับเพื่อนๆปึ๊บ ปึ๊บ
ยอดหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาท รวมค่าที่นอน ห้าร้อยเก้าสิบ
ดูครับโอ้โหโคตรไพรเวทนะครับ ลานกว้างๆครับ วันนี้ไปตรงไหนครับก็เต็มหมดครับทุกลานครับ มีมา ลานนี้ครับที่ว่างแพตะเกิดอยู่ตรงเขื่อนวชิราลงกรณ์ทางขึ้นบ้านปีล็อก มีครับมีพี่คนนั้นกางอยู่เต็นท์หนึ่ง เหมาเมื่อคืนก็เหมาลาน นี่ครับเดี๋ยว ขออนุญาตครับ กางเต็นท์ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะพาขี่รถชมบรรยากาศตรงนี้นะครับทุกคน ส่วนเรียบร้อยครับกล้องเมมใช้ไม่ได้ครับเอามือถือถ่ายให้ดูก่อนแล้วกันนะครับทุกคนวันนี้ ต้องบอกว่าทั้งคลิปนี้เลยครับจะเป็นมือถือไปก่อนนะครับเพราะว่ากล้องเรียบร้อยแล้วครับ ดูครับ โหตรงนู้นสวยมากครับ นี่ครับระหว่างแม่บ้าน แม่บ้านเตรียมอาหารก่อนนะแม่บ้าน นะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปดู วิวครับ ของ แพ ตาเกิดครับ เขื่อนวชิราลงกรณ์ครับ บรรยากาศยามเย็นครับเดี๋ยวผมพาลงลงน้ำ นี่ครับ โล แล้วก็เดี๋ยว ตีสามครับ วันนี้ เลือชาย เอ็ก เอ ดี วี ครับ ออกตามมาครับ รถซ่อมเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้นครับไปเรื่อยๆครับ ถือว่าวิวที่นี่สวยมากครับ โอ้โห ดูครับ ตรงริมเขื่อนตรงนู้นอย่างสวยเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะ ไปให้สุดตรงนู้นให้ได้อะ ไปได้ไหมตรงนู้น เดี๋ยวผมลองดูนะ ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นแพตรงนี้ครับ ที่คนมาตกปลาก็มีครับ เป็นแพที่เขาพาไปตกปลา เดี๋ยวผมดูนู้น ตรงนู้นไม่รู้ไปได้ไหมนะ ผมจะดูทางดูทาง อืม มีทางลุยเข้าไปครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลุยเข้าไปนะ อืม โอ้ย โอ้ยหนามเกี่ยวว่ะ โอ้ยเขาเจ็บ โอ้ย แล้วระวังหนามด้วย โอ้ยเกี่ยวแขนเขาเจ็บเลย โอ้โห ดูครับเพื่อน โอ้ โอ้โห หมาเพียบเลยครับ เฮ้ยทำไมตัวสีมันกันหมดเลยวะ เอ๊ะ โอ้โห อ๋อ นี่ครับทางเอาละครับหกหก อือ อือเพื่อคนดูครับบุกเข้าไป โอ้โอ้โหสีครับชุดสีไปแล้วโอ้โหเพื่อดูครับ อืม อู้ ดูพระอาทิตย์ครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับวันนี้ ยังไปได้อีกเอ้าไปครับ ถ้ามันไปได้ผมก็ไปครับ มาเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเดินไปข้างในครับ ผมมีทางอยู่นะ เนี่ยน้ำน่าจะลงนะตรงนี้ครับ ผมจะเดินไปเลาะริมน้ำ ตรงนี้จะเป็น เขาโอ้โห หินไม่เริ่มเลยครับ ไปครับ เดินได้ไหมตรงนี้ เดี๋ยวลองกันเซิร์ฟโอ้โหไปได้เว้ย นุ่มๆไปครับ ทีนี้เป็นมอเตอร์ไซค์พวกเอนดูโรเนี่ยมาได้เลยเนี่ย ไหน
ตามมา
อ้าว มีลูกน้องตามมาครับ ไปนำทางหน่อย เดี๋ยวผมเดินเลาะมาเรื่อยครับ โอ้น้ำน้ำน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยว เจ็บเจ็บเจ็บน้ำลุยน้ำ เดี๋ยวให้โรบินถือกล้องให้ครับ ไปต่อเพื่อน เดี๋ยวพาเที่ยวใส่เสื้อเที่ยวจังมึงก็ต้องลุยเหมือนพี่เบียร์ Let's go อะไรวะ
เฮ้ย
อ๋อกำลังกำลังว่า
อ๋อกำลังโถ
โอ้โหอย่างสวยนะพระอาทิตย์ตรงนี้
เฮ้ยตามมาหมดเลยนะไอ้ด่าง
ดูเพื่อนดูพระอาทิตย์ตรงนี้ครับ ดูครับเพื่อน โอ้โหอย่างสวยครับ เฉียบ สนามเยอะไปหน่อยครับตรงนี้ โอ้โหมด
หมดเลย
โอ้โหมดแดงดูเลย
เฮ้ยโอ้โหเต็มผมเลยเนี่ย
เป็นลังโอ้โหเต็มขาเพื่อน โอ้โหเต็มขาเลยครับ
โอ้ยลังมันอยู่นี่
ไหน
นี่ไง
ไปดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งหนามทั้งมด
อุ้ย
เอ้ยไปเหยียบมันทำไมอ่ะ
เหยียบมันอ่ะ
ไปต่อ ดูครับนี่ครับนำทาง พันหมา มดเต็มขาไปก่อน ไปก่อน ไป เต็มขาเลย ไปก่อน ตามไปทำไมเนี่ย ไป ดูครับ ตอนนี้ริมน้ำก็จะเป็นเขาไงครับ เป็นไงโรบิน มด
เยอะ
เยอะไหม
เยอะ
เยอะ
ดีนะไม่กัด
โอ้โหจะเหยียบหนามเจ็บมากเลยเมื่อกี้ หนามเกี่ยวแขนนะ โอ้โหเลือดเลย นี่เรามาไกลมากครับ จากตรงจุดที่เราปักสมอไว้นะครับ ดูครับ ตรงนู้นไม่น่าจะเดินได้เละ ดูครับ โอ้โห ตรงนู้นยังสวยเพื่อน โอ้ มีแพด้วยครับตรงนู้น น่าเป็นแพแบบเที่ยวครับ ดูครับตรงนู้น นู่นตรงนู้นครับ ตรงสุดตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูกันครับ สุดแล้วครับ ไปไม่ได้แล้วครับ เป็นน้ำแล้วครับ สุดไหม สุดครับ เฮ้ย มีเป็นถ้ำเว้ย โห แต่ไม่มุดครับ ไม่เข้าแน่นอนตอนนี้ ไฟฉายอะไรก็ไม่มีมาครับ น่าจะหลงติดถ้ำแบบหมูป่า สุดแล้วครับ นี่ครับ เป็นน้ำแล้วครับ ดูครับบรรยากาศ
เฮ้ยโอ้โหแม่งตามมา
โอ้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินด้วยเพื่อนๆดูครับ
แม่งตามมาถึงนี่พอดีเลย
อ่ะ นี่ครับ มาดูพามาดูบรรยากาศครับ สุดท้ายเขื่อนเลยครับ เดี๋ยวเราไปเจอทีครับที่เต็นท์เราครับ โอเคครับทุกคน กลับมาถึงเต็นท์เราแล้วครับ โอ้ ดูครับแม่บ้านทำอะไรครับตอนนี้ แม่บ้านทำอะไรครับ
ห้าห้าสิบ
เมนูวันนี้ครับแม่บ้าน
หมูย่าง
หมูย่าง
เมี่ยง
เมี่ยง เมี่ยงอะไรเอ่ย
เมี่ยงปลากระป๋อง
บางคนคิดว่าเมี่ยงปลาเผานะครับ เปล่าครับ เมี่ยงปลาป่องครับ เป็นอาหารเหลา เมื่อกี้ไปนี่มา
เหลา
ท้าอ่างเก็บน้ำเป็นไงโล
โคตรสุด
เละครับ หนามเหนิมถลอกหมดเลยรังมดแดงแต่สวยจัด เดี๋ยวพระ
ลืมอ่ะลืมซื้อผักชีอ่ะ
นี่ครับ ทันทันเพื่อนๆทุกคนดูพระอาทิตย์ตกดินไปพร้อมกันครับ
ลืมซื้อผักชีอ่ะ ผักชีฝรั่งอ่ะ ไม่รู้เขาปลูกไว้ตรงไหนวะพี่เจอเจอ
ไม่เห็นมีเลยพี่
นี่ครับ อ่าครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมมื้อค่ำก่อนครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเตรียมมื้อเย็นครับ เดี๋ยวมันก่อเตาก่อน ก่อไฟก่อน วันนี้ก็จะมีเมนู หมูย่างครับ สุดยอดเลยหมูย่าง หมู สดต้องหมูเขียว
บางแจ็ค
บางแจ็ค
<laughs>
อันนี้ครับเมนูหมูย่างแล้วก็วันนี้มีเมี่ยงมังกระป๋องครับ เดี๋ยวตอนนี้ก่อไฟก่อนเมื่อน
เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการกินเมี่ยงปลากระป๋อง
แม่บ้านแม่บ้าน เมนูอะไรนะแม่บ้าน
นี่ ดู ส่องมาในนี้มันจะมืดๆหน่อยๆนี่นะ
เม เดี๋ยวยังไม่ทำไฟเลยไม่ติดไฟเลย นี่เมนูอะไรแม่บ้าน
อันนี้เมี่ยงปลากระป๋อง
เมี่ยงปลาป๋องเขามีแต่เมี่ยงปลาทูเมี่ยงปลาเผาเมี่ยง
กินกับ กินกับเส้นความจริงเส้นน่ะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมที่ยังไม่ได้ตัดแต่เขาไม่มีก็เลยต้องเอาเส้นใหญ่มากินก่อน
ใช่
ก็ใส่ลงไป ช้อนช้อนขอช้อนคันนึง
นั่นไงตรงหน้าพี่นั่นอ่ะ
อันนี้มันเลอะน้ำจิ้มแล้วเอาช้อนในนู้นมาคัน
เอาเหรอ
ไหนอะช้อนอยู่ไหน
นึง เออ
ดูครับบรรยากาศดูครับ เมี่ยงปลาป๋อง เซตเซตเซตนี้กี่บาทครับห้าสิบบาทได้ไหม
ตัก เอ่อรวมผักรวมอะไรแล้วก็ไม่ถึงหนึ่งร้อย
ดูหืม
ไม่ถึงร้อยครับดูครับกับข้าวราคาหนึ่งร้อยบาทครับ
อืม อืม
แต่ดูวิวครับโรบินเป็นไง
ดูวิวครับ
โอ้โหวิวหลักล้าน
หืม
ที่
นี่นี่มามานี่นี่นี่ทุกคน ทุกคน อืมเข้าปากหมดไหมเนี่ย
ไม่ต้องทุกคนตอนนี้ไอ้ปอนอยากกินแล้ว
อืม
โอ้โห
อืม
อื้อหือ
ไอ้โก
ใส่ขวา
สุดยอด
น้ำลายแตกเลยจ้า
อืม
โอ้โห
ร้องแต่หกโมง
โอ้โหครับดูเป็นไง
เมื่อไหร่ได้กินเนี่ยหมูเนี่ย
ดูดิหมูย่างดูดิ เพื่อน
อื
อืม
ม
นี่เป็นไงมันเป็นสูตรต้องค่อยๆย่างไม่ใช่สูตรหรอกจริงๆอ่ะ มันน่าจะกินได้กินตั้งนานแล้วเพื่อนๆ ไปเจอถ่านมาโคตรสนเจนเลย <laughs> เดี๋ยวให้ดูถ่านครับ ข้างในเป็นไงโรบิน
น้ำจ่อง
น้ำเต็ม
น้ำเต็มถุง <laughs> ว่าอยู่ไม่มายิ่งจุดแม่งยิ่งไม่ติดวะขนาดเป่าแก๊สแล้วเนี่ย
นี่
นี่ได้ได้ถ่านใหม่มา ถ่านไฟเก่า
รอ รอจนเมี่ยงปลากระป๋องหมดแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับเป็นไง ดู เดี๋ยวให้เพื่อนดูหมูย่างสดมาหน่อย
เจอ บิ๊กฟุต บิ๊กฟุต ซัดยำเอ่อเมี่ยงปลากระป๋องหมดแล้วครับ น้ำจิ้มหมูนี่เป็นหมันเพราะหมูยังไม่สุก
น้ำชา
นี่หมูหมักเต็มหม้อเลยนี่
หม้อหม้อหม้อนี่มาจากไหนครับหม้อ
เอ่อ
หม้อบอกหน่อย โลเอามึงเอาหม้อมาจากไหนเนี่ย
ขโมยจากบ้านข้างๆมา
ไม่ไม่เอาเลยตรงนู้นเข้ามาเฉยเลย
น่าจะพังว่ะพี่
อืม ปึ๊บ โรบินทำอะไรเขาเนี่ย
ย่างมาเมโลครับ
ล่าสุดหมูไม่พอครับตอนนี้ ย่างนะครับ
มาเบโล
มันเอามัดเมลโล่มาย่าง
มันกรอบนอก มันกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
น่าดิผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
อร่อย
มึงดูสูตรไหนมาเนี่ย
สูตรจากพี่ทอม
ทอมแอนเจทอมทอมแอนเจ
พี่ทอมไหน
รูม twenty nine
ลี่
ที่นะครับทุเรียนมามัดเมลโล่มาย่างให้เป็นไงวะ
มันบอกมันกรอบนอกนุ่มใน
กล่องนอนมันละลายซะมั้งเนี่ย
ข้างในมันละลายนิดๆอ่ะ อร่อย
ขณะนี้เวลา สี่ทุ่มครึ่งครับก็
หืม
ได้เวลา เข้าเต็นท์นอนแล้วครับ ผมไม่น่าจะรออยู่เขาดาวนะเพื่อนๆไว้เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเราจะรอเลิศ เอ็กซ์ เอ ดี วี แล้วก็จะขึ้น สังขะเลยครับ แม่บ้านปิดคลิปไว้หน่อยแม่บ้าน
บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ สังขะ
สุดท้ายนี้ครับ จุดมุ่งหมายที่เราเดินทางครับ ไม่ได้สวยงามไปมากกว่าระหว่างทางที่เราเดินทางครับ ภูเขาทุกลูกที่เราขึ้นครับอย่ามองว่ามันสูงครับให้มองว่าสวยครับเพื่อนๆเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าครับ สวัสดีใหม่ครับ การการเต็นท์ที่ ไม่เงียบเหงาครับหลังสี่ทุ่มไม่ต้องเข้าเต็นท์นะครับทุกคน วันนี้วันหนึ่งครับ จริงๆผมเข้าเต็นท์นอนไปแล้วทุกคน
เยอะเหมือนกันเนาะพี่ไก่เนาะ เออเยอะเนาะ
จริงๆเข้าเต็นท์นอนไปแล้ว ทนเสียงพูไม่ไหวผมก็ออกมาเขาดาว
มาซื้อมาซื้อมา
สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ เจ็ดโมงครึ่งครับตื่นสายไปหน่อยครับ เมื่อคืนพอตื่นออกมาเขาดาวก็ ยาวๆเลยครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ ที่เขื่อนวัชราลงกรณ์แพบ้านตะเกิด อากาศตอนเช้าถือว่าอากาศดีครับ ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งอากาศยังเย็นอยู่ครับ ลม เมื่อคืนแรงมากครับ เมื่อคืนลมโคตรแรงครับ แล้วก็หนาว อือหือ
วันเริ่มจะ
ผัดซีอิ๊วครับ นี่ครับ แม่บ้าน ผัดซีอิ๊ว แม่บ้านหน้าแย่ๆไปอะไรครับเนี่ย
ง่วง
ง่วง นี่ครับ กระหล่ำจะผัดน้ำปลาหน่อยแม่บ้านจัดผัดซีอิ๊วแล้ว เป็นไงฮะ
หอม
หอมอาบน้ำไหมเนี่ย
ไม่
ไม่อาบ
หนาว
หนาวชักแห้ง <laughs> หอมหอมเลยเพื่อน
อบแล้ว
ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วยายนง ผัดซีอิ๊วเพื่อน อืม เส้นนี้แบบ เหนียวนุ่มเลยครับทุกคน เดี๋ยวเรา กินเสร็จ เก็บของ แล้วเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้
มันก็จะเป็นที่กินให้มัน
คืนแรกกะจะรอเลิกชาย เมื่อคืนเลิกชายเขาดาวดักไปหน่อย เลิกชายบอกว่าออกเลทหน่อยขึ้นไปก่อนเลย ไว้เจอกันข้างบนอีกทีครับเดี๋ยวเราขอกินข้าวแล้วก็เก็บเต็นท์แล้วก็จะออกเดินทางเลยครับ เป็นไง เป็นไง เออ